สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษค่ะซึ่งสมัยจะมาบอกกล่าวกันนะคะว่าลัคนาราศีใดบ้างที่จะมีข่าวดีในเรื่องของการงานข่าวดีในเรื่องของการค้าขายเรื่องโชคลาภและทรัพย์สินในเดือนเมษายนปี 2566 นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าดวงชะตาของลัคนาราศีที่สมัยได้หยิบยกมาในวันนี้จะมีเกณฑ์ขยับดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้คัดมา 5 ลัคนาราศีด้วยกันค่ะเหมือนเช่นเคยเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะคะว่าลัคนาราศีใดโดดเด่นมากโดดเด่นน้อยนะเราจะยกมาและอธิบายให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าทำไมคุณถึงติดโผเป็น1ใน5ลัคนาราศีที่จะมีข่าวดีในด้านการงานการค้าการขายมีข่าวดีในเรื่องของโชคลาภและทรัพย์สินนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนคะดวงชะตาของคุณในระยะหลังๆมานี้ติดโผแทบจะทุกเรื่องเลยนะคะเพราะอะไรเพราะดวงชะตาของคุณนั้นมีดาวพระพฤหัสค่ะที่จะทำการโคจรยกย้ายราศีมาอยู่ที่เรือนลาภะและไม่เพียงแต่ดาวพระพฤหัสดวงเดียวเท่านั้นที่มาอยู่ในเรือนลาภะยังมีดาวอื่นๆอีกหลายดวงอย่างเช่นดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธและดาวพระราหูโคจรอยู่ในเรือนลาภะค่ะการที่มีดาวหลายดวงอยู่ในเรือนลาภะนั่นหมายความว่าความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นหลายทางค่ะมีโอกาสที่จะมีช่องทางทำเงินมีโอกาสในเรื่องของการงานมากขึ้นมีคนหยิบยื่นความสำเร็จมีคนหยิบยื่นความสุขให้กับคุณนั่นเองค่ะเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีความโล่งโปร่งใจ มากขึ้นเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงที่ผ่านมาหลายคนประสบพบเจอปัญหาและอุปสรรคมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในช่วงตั้งแต่ต้นปียาวมาจนถึงเดือนมีนาคมเลยก็ว่าได้หลายคนทำงานอะไรแล้วมันรู้สึกว่าติดติดขัดขัดยังไม่ราบรื่นค่ะแม้แต่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ยังมีเกณฑ์ที่คุยกันไม่ลงตัวยังทะเลาะกันมันเหมือนกับคนที่เป็นไข้3วันดี4วันไข้ประมาณนั้นเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนแต่พอเข้าเดือนเมษายนนี้โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษาเป็นต้นไปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนจะพลิกเป็นดีอย่างชัดเจนค่ะแต่จริงๆแล้วตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยก็เริ่มดีแล้วนะคะเพราะดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณได้โคจรมาอยู่ที่เรือนลาภะดาวพระพุธนั้นโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะครั้งนี้ส่งผลทำให้ตัวคุณมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนค่ะมีเงินไหลผ่านเข้ามือไหลผ่านเข้าบัญชีหรือว่ามีโอกาสที่จะได้โชคฟลุกๆได้เงินฟลุกๆได้เงินพิเศษเข้ามานั่นเองค่ะและไม่พอเท่านั้นดาวพระพุธที่มาอยู่ในเรือนลาภะนี้ถือว่ามาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอังคารค่ะส่วนดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็โคจรมาอยู่ในราศีมิถุนซึ่งราศีมิถุนนั้นก็ถือว่าเป็นบ้านเรือนของดาวพระพุธค่ะเราจะเห็นได้ว่าดาวพระพุธและดาวพระอังคารได้ทำการโคจรสลับเรือนกันตามหลักโหราศาสตร์โบราณก็จะกล่าวเอาไว้ว่าเป็นเกษตรสลับเรือนนั่นเองนะคะตรงนี้จะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาอย่างมากเลยทีเดียวค่ะตัวคุณจะมีโชคมีลาภฟลุกๆมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรแล้วสำเร็จได้ง่ายกว่าคนอื่นชาวมิถุนนะคะบางคนนะไม่ต้องออกแรงเยอะไม่ต้องใช้ความคิดเยอะไม่ต้องทำงานเยอะแต่ผลสำเร็จเท่ากันกับคนที่ทำเยอะเนี่ยถ้าให้เห็นภาพง่ายๆก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะบางคนมีเกณฑ์ที่ดีได้ปรับขั้นปรับตำแหน่งบางคนได้เลื่อนเงินเดือนนะคะมีเงินเดือนที่สูงขึ้นบางคนนะคะก็จะมีเกณฑ์ได้โชคในเรื่องของทรัพย์สินได้ของใหม่เข้าบ้านได้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เฟอร์นิเจอร์หรือได้เป็นของชิ้นใหญ่กว่านั้นอย่างเช่นได้รถคันใหม่ได้จักรยานยนต์คันใหม่หรือได้บ้านหลังใหม่ได้คอนโดห้องใหม่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นแก่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะประจักษ์มากขึ้นในเดือนเมษายนนี้นั่นเองค่ะและไม่แค่เรื่องของทรัพย์สินนะคะการงานการเงินก็มีเกณฑ์ขยับดีเช่นเดียวกันค่ะคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนผลักดันค่ะแต่การสนับสนุนผลักดันของชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องระมัดระวังนะถ้าคนอื่นรู้เยอะๆเข้าเขาอาจจะมองคุณในแง่ไม่ดีเขาอาจจะมองว่าคุณไปประจบประแจงหรือมีคนอิจฉาริษยาคุณก็เป็นไปได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะแต่ในแง่มุมของการช่วยเหลือเนี่ยมีเข้ามาอย่างแน่นอนขอความช่วยเหลือจากใครก็จะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ใครที่ทำการค้าการขาย ใครที่มีธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองช่วงนี้ซื้อขายคล่องค่ะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปจะให้ผลได้ดีต่อชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ช่วงแรกๆมันอาจจะมีความวุ่นวายหน่อยนะคะ แต่ช่วงระยะหลังๆเนี่ยคุณก็จะลงตัวลงรอยในธุรกิจของคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงชาวมิถุนท่านใด ที่ต้องการจะซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนบ้านรถที่ดิน บางคนอยากจะขายรถคันเก่า เพื่อที่จะไปซื้อรถคันใหม่ เดือนนี้สามารถที่จะทำนิติกรรมหรือว่าธุรกรรมเหล่านั้นได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะขายได้สำเร็จ และมีเกณฑ์ที่จะซื้อได้สำเร็จ หรือบางคนมีที่ดินว่างอยากจะปล่อยเช่า มีที่ดินว่างไม่ได้ใช้งาน ไม่มีลูกหลานที่จะรับช่วงต่ออยากจะขาย ก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้ มีเกณฑ์ที่จะปล่อยเช่าได้ หรือแบ่งโฉนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัดสรรมรดกอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะทำได้อย่างสำเร็จไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน เกี่ยงกันคนนั้นได้มากคนนี้ได้น้อย เรื่องราวเหล่านี้มันจะเบาบางลงไป รวมไปถึงใครที่เคยมีศัตรู หรือคู่แข่งก่อนหน้านี้นะคะ ในด้านการงานหรือการเรียนก็ตามแต่นะคะ อาจจะมีคนคอยเปรียบเทียบหรือคอยแข่งขันกับคุณในเดือนเมษายนนี้ คู่แข่งขัน คู่อริ คู่ศัตรูเหล่านั้น ก็จะจางหายไป เขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ เขาจะเอาตัวออกห่างคุณ หรือว่าเขาอยากจะมาเปรียบเทียบกับคุณแหละ แต่ว่ามันเป็นลักษณะที่เทียบไม่ติด แบบนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ